มาถ่ายนี้ก็ได้
วันนี้เราจะมาทำกะเพราเนื้อกันนะคะ
เออพูดไป นั่นไง พูดตรงไม้เลย
นี่เรากำลังจะสับเนื้อกันก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเอาไปผัด นี่นะคะ เราก็ตำพริกให้แหลกก่อน นี่ แล้วพอทีนี้อุปกรณ์ผัดกะเพราก็จะมีใบกะเพรา แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเพื่อความหอม แล้วก็ มีเนื้อค่ะ
อ่ะ เริ่มทำเลย ใครไม่เอาไม่เอาไข่ดาว
ฮะ
ใครไม่เอาไข่ดาว
หมดแล้ว
อ้าวเหรอ
เออ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะ เราก็ตำพริกที่แหลกไว้ แล้วก็เอาไปผัดกับน้ำมันก่อน ผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่เนื้อลงไป พอเริ่มหอมเราใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ
เอาเนื้อครับ ใส่เนื้อลงไปเลยครับ อะไรนะ
ล้างน้ำครกด้วยหน่อย
พูด
เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำครก
น้ำ น้ำล้างครกใส่เลยเออใส่เลย
นี่ แล้วก็ผัดก่อนนะคะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงปรุงด้วยรสดีลงไป
รสดีครับ ใส่รสดี
นี่
อืม
เราก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ นี่ แค่นี้พอ เสร็จแล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียวลงไป แล้วก็ใส่ผงชูรส ลงไปหน่อยนึง เราก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อความหอมนะคะ ที่เราฉีกไว้ เพิ่มไป